สวัสดีครับ พวกเราสมาชิกพรรคขาวแดงร่วมใจนครไทยพัฒนาครับ
คุณคิดว่าสภานักเรียนมีบทบาทและความสำคัญในการพัฒนาประชาธิปไตยอย่างไร
ผมคิดว่าสภานักเรียนเกิดจากการเลือกตั้ง ซึ่งมาจากการเลือกตั้งแบบระบอบประชาธิปไตย ดังนั้นจึงมีบทบาทและความสำคัญเป็นอย่างมากครับ
คุณคิดว่าสิทธิและเสรีภาพมีความสำคัญอย่างไร
ผมคิดว่านะครับสิทธิ คืออำนาจของบุคคลที่กฎหมายรองรับครับ เสรีภาพหมายถึงอำนาจการตัดสินใจของตนเองครับ สิทธิและเสรีภาพจึงเป็นปัจจัยสำคัญของประชาธิปไตย
คุณคิดอย่างไรกับคนที่เห็นต่าง
ผมคิดว่าความคิดที่เห็นต่างไม่ถือว่าเป็นความคิดที่ผิด เพราะทุกคนมีสิทธิแสดงความคิดเห็น และไม่ควรไปล่วงละเมิดสิทธิความคิดที่เห็นต่างครับ
คิดอย่างไรกับคำว่า การเมืองไม่ใช่เรื่องของเด็ก
ผมคิดว่าการเมืองเป็นเรื่องของทุกเพศทุกวัยครับ ไม่ใช่ของวัยใดวัยหนึ่ง เพราะประชาชนมีสิทธิ์ที่จะเข้าถึงเกี่ยวกับการเมืองได้ครับ
ในฐานะที่เป็นคนรุ่นใหม่ต้องการเห็นอะไรจากการเมืองในปัจจุบัน
ผมต้องการเห็นประชาธิปไตยที่มีการพัฒนา เศรษฐกิจที่มีความมั่นคง และประชาชนมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นครับ
คุณคิดว่ากิจกรรมสภานักเรียนจะส่งผลดีต่อตนเอง โรงเรียน และสังคมอย่างไร
ฉันคิดว่าได้ฝึกความเป็นผู้นำ ปฏิบัติกิจกรรมเพื่อส่วนรวม มีความรับผิดชอบ สืบสานความรู้ภูมิปัญญาในสังคมค่ะ
และสุดท้ายนี้อยากให้น้องๆฝากข้อคิดหรือแนะนำพรรคของตนเองค่ะ
ท้ายนี้นะครับ เธอก็เหมือนอนุสาวรีย์ประชาธิปไตย มีไว้แต่ครอบครองไม่ได้ ฝากเบอร์ 3ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ขอบคุณครับ